เอาสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักพบกับผมอ๊อฟ วัดด่านนะจ๊ะ <laughs> นี่วันนี้ฮะจะมาดูนี่ รถนะฮะวันนี้มาทำดู รู้ว่ารุ่นอะไร <laughs> ไอ้ตัดวันนี้เราจะมาทำนะรถรุ่น van cruiser <laughs> ไม่รู้พูดถูกเปล่า van cruiser นะฮะรถนะฮะรุ่นนี้ฮะเป็นรถรุ่นเก่านะประมาณ50-60 ปีนะหน้าหนูนะ van cruiser หน้าหนูไม่รู้เรียกชื่อถูกเปล่ากูก็ไม่รู้จักว่ารถรุ่นเหี้ยอะไรมึงดูนะ <laughs> ไอ้สัตว์ดูชิ้นส่วนเลยนี่อันนี้โป๊บ้างเป็นบางส่วนนะนี่ อันนี้นะฮะโป๊ใช้ลงโป๊แดงไปก่อนนะโป๊แดงแล้วโป๊เหลืองกลับอีกทีนะดูฮะ แต่เขาบอกฮะอันนี้นะ โป๊แม่งยันข้างใน <laughs> มึงดูเลย ไอ้สัตว์คือโป๊แดงนี่คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะโป๊แดงนี่มันจะมีความยืดหยุ่นนะเหมือนแบบว่ารถคุณนะฮะเวลาชนไปตึ้มมันเป็นรอยยุบเนี้ยสีโป๊แดงเนี่ยมันจะยุบเป็นรอยบุบตามนะแต่ถ้าเกิดโป๊เหลืองเนี่ยถ้าคุณโดนชนตึ้มมันจะแตกเลยนะมันจะมีความแข็งกับความเหนียวโอเคเดี๋ยวพามาดูเนี่ยนี่เจองานช้างนะเนี่ย อันนี้นะ van cruiser ฮะ van cruiser หน้าหนูนะฮะดูโค้ดก่อนว่าอะไรวะ BI 43นะฮะแล้วก็0001อะไรเนี่ยฮะนะเนี่ยให้ทายนะเนี่ยคานนี้ราคาเท่าไหร่ อ่ะให้ทายนะไม่ต้องทายแล้วกูตอบเลย <laughs> เนี่ยนะเฉพาะอันนี้นะ50,000นะฮะ <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยคนพ่อคนแม่แพงเลย <laughs> กูกำลังหาอยู่นี่ยังไม่รู้มันฝังเพชรไปตรงไหนจัด <laughs> หาไม่เจอซะด้วย <laughs> เนี่ยไอ้ถ่ายรถคันนี้เนี่ยให้ดูเลยนี่นะเป็นชิ้นส่วนนะนี่ชิ้นส่วนตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะชิ้นส่วนหมดเลยฮะให้ทายรถคันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ไหมรู้ราคาไหมฮะถ้าคนเล่นรถรุ่นนี้น่าจะรู้นะว่าราคาประมาณเท่าไหร่พอดีผมไม่เล่นแล้วผมไม่รู้จักเลยรถรุ่นนี้ ราคาเนี้ยซื้อมานะฮะไม่ใช่ในสภาพนี้นะฮะเป็นซากเหล็กนะฮะสนิมแดกทั้งคันนะฮะรู้ว่าซื้อราคาอะไร 450,000 พ่อมึงมีไต เนี่ยครับนู่นพี่ นะฮะพี่ช่างโป๊นะฮะ เป็นช่างทำ รถโบราณนะฮะสายตรงนะฮะนู่นนะฮะ นั่นกำลังลมอยู่คนที่ยืนยิ้มอยู่นี่เจ้าของอู่นะฮะนะ ถ้าเกิดใครมี รถแบบว่า รถยกสูงพวกเนี้ยนะ สามารถมาทำได้อยู่แถวเมืองโบราณนะฮะนะนี่นะรถทุกคันนี่เขามีพี่เขารับเหมาหมดแล้วฮะมีคันนี้คันเดียวนะฮะ ที่ไม่เอา <laughs> เพราะอะไรวะนะมันก็เหมือนคนไหนรถคันนี้นะเหมือนคนอ่ะโดนกระทืบอ่ะแล้วเข้าโรงพยาบาลอ่ะแล้วหมอบอกไม่รับเย็บอ่ะ <laughs> ไอ้สัตว์ก็มึงดูสภาพมันเลยเนี่ยพามาดูสภาพมันนะเนี่ย ดูสภาพเนี่ยมึงดูเนี่ย นี่คือเหล็กดีนะฮะนี่คือเหล็กจากรถนี่เหล็กจากรถที่เหลือสร้างมาทั้งหมดเลยนี่เหล็กซิงค์หมดมีข้างนี้นะข้างนี้ซ้ายฝานะฮะเป็นเหล็กดีนะฮะแล้วก็มีข้างหน้าเดี๋ยวหน้านะเนี่ยข้างหน้าก็จะมีเนี่ยอันนี้ เหล็กดีนี่คือของรถจะมีหนึ่ง แล้วก็มีชิ้นเนี่ย ชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วก็สองฝั่งนี้นะฮะที่เป็นของรถนะฮะให้ดูไกลๆอ่ะไม่เห็นเนี่ย ดูเลยเป็นการตัดแปะนะฮะ <laughs> นี่ของรถ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนชาร์กี้เลยสัตว์ <laughs> นี่เจ้าของอู่มาแล้วเนี่ย <laughs> มาได้นะฮะนะอู่สำเริงนะฮะอยู่ตรงเมืองโบราณนะฮะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งมาเลยไอ้เหี้ยไม่มีที่จะจอดไอ้สัตว์ดูรถเนี่ย <laughs> ไอ้สัตว์อย่าให้คำว่าเต็มอู่นะล้นอู่ไอ้สัตว์ <laughs> ยันออกถนนน่ะ <laughs> ดูเลยงานช้างนะฮะอันนี้เป็น คือ งานสร้างทั้งคัน
เอาไปท้องก่อน
ไอ้ นะบนใต้ท้องก่อนนะ อันนี้บนใต้ท้องก่อน ส่วนชิ้นนี้กับชิ้นส่วนแม่งบานเตเลยเนี่ยไอ้ยังงงเลยซื้อมาได้ไง 450,000 นี่ไม่เชื่อถามพี่เขาดิ เจ้าของรถซื้อมา 450,000 จริงคันนี้ <laughs> แต่คนเล่นรถรุ่นนี้ก็น่าจะรู้ราคาอยู่นะแต่พอดีผมไม่เล่นเนี่ยผมไม่รู้จักเลยว่ารถรุ่นนี้มันคือรุ่นอะไร เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ van cruiser นะพี่เริง van cruiser หน้าหนูนะ
เสื้อหน้าหนู
van cruiser หน้าหนูนะฮะนะโอเค เนี่ยผมก็ทำโป๊บางส่วนแล้วนี่โป๊เนี่ยแต่ตอนนี้เริ่มทำไม่ไหวแล้วชวนให้พี่เนี่ยพี่เขาเป็นช่างทำรถโบราณสายตรงนะขอร้องให้พี่เขาช่วยแล้ว <laughs> ตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยโป๊ยากที่ไหนดูดิเนี่ยดูเลยทำแล้วทำข้างในด้วยทีแรกบอกให้โป๊ข้างในกูนึกว่าพูดเล่นทีแรก <laughs> ที่ไหนได้พูดจริงถามพี่ก็ได้ บอกให้โป๊ข้างในด้วยทีแรกก็นึกว่าโป๊พูดเล่นนะน่ะเพราะข้างในมันไม่มีอะไรแล้วรถใหม่ๆรถใหม่มันจะมีซับใช่ป่ะมันจะมีอะไรบังอยู่ข้างในแต่นี้คือโชว์หมดเลยคือต้องทำให้เนียนอ่ะพี่ก็บอกถ้ามันข้างในเนี้ยถ้ามันโป๊ไม่เนียนอ่ะตายเขาบอก <laughs> ขู่ตั้งแต่ยังไม่ทันโป๊เลย <laughs> โอเคไม่มีอะไรครับคันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะฮะนี่ซากเหล็กนะฮะ <laughs> 450,000
ไม่ไปถ่ายรุ่นเก่าบ้างวะ ไปถ่ายอาจารย์สิงห์หน่อยลูก
อันรุ่นใหม่
ถ่ายรูปคนเก่า
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวหลังมีอะไรดีเฮ้ยโทษทีนะที่มีคนบอกให้สอนวิธีโป๊หน่อยนะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะก็ดูงานเดี๋ยวโอ้โหเจอรถสภาพนี้คงไม่มีเวลาจะสอนนะเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะสอนให้แล้วกันรู้เรื่องโอเคแค่นี้แหละนะจ๊ะ